ลงตัวเจอร์วอนต้า เดวิส ไรอัน การ์เซีย ที่สังเวียนทีโมบายอารีนาในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา โดยล่าสุดนั้นพรีเมียร์ Boxing Champions และ Showtime ได้ประกาศสังเวียนที่จะใช้ในศึกบิ๊กไฟของเจอร์วอนต้า เดวิสกับทางไรอัน การ์เซีย ซึ่งจะมีการชกในพิกัด 136 ปอนด์ในรุ่น catchweight มีกำหนด 12 ยกด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วว่า ลงตัวที่ทีโมบายอารีนาในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา สำหรับตั๋วเข้าชมศึกเดวิด การ์เซียได้มีการขายหมดอย่างรวดเร็ว สำหรับสังเวียนทีโมบายอารีนานั้น สามารถรองรับแฟนมวยได้ประมาณ 22,000 คน ซึ่งมากกว่า MGM Grand Garden Arena อยู่ประมาณ 5,000 คน สำหรับศึกบิ๊กไฟ เดวิดและกาเซียนั้น ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ผ่านทางโซเชียลมีเดียของพวกเขาว่า การชกของพวกเขานั้นได้ถูกกำหนดขึ้นในวันที่ 22 เมษายนนี้ ซึ่งช้ากว่าที่คาดการไว้1สัปดาห์ คือวันที่ 15 เมษายนที่เป็นเป้าหมายก่อนหน้านั้น สำหรับปัจจุบัน เจอร์วอนต้า เดวิส เจ้าของสถิติ ชนะ 28 ไฟไม่เคยแพ้ใคร และชนะน็อก 26 ไฟ และทางไรอัน การ์เซีย สถิติ ชนะ 23 ไฟไม่เคยแพ้ใคร และชนะน็อก 19 ไฟ โดยที่เขาจะเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรกในวันพุธนี้ที่แมนฮัตตัน จากนั้นพวกเขาก็จะบินไปที่ลอสแอนเจลิสเพื่อเข้าร่วมในงานแถลงข่าวอีกครั้ง ในวันพฤหัสบดีที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์ จากนั้นพวกเขาก็จะกลับไปที่แคมป์ฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนปฏิทินการชกมวยในประเทศสหรัฐอเมริกาในปีนี้นั่นเอง